ภารกิจวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหา supply ของเรานะครับ ก็จะมีกล่องกระสุนกล่องยานะครับ แล้วก็กล่องยาแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือน่าจะเป็นนักวิจัยไม่ก็ด็อกเตอร์หรืออะไรต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ ว่าเราจะไปเจอเขาไหมนะฮะวันนี้ red team ให้ขึ้นปืนกลหนักนะครับ รถที่มีปืนกลหนัก ส่วน blue team เน้นขับรถก่อนนะครับ เน้นคันไหนที่ red team ไม่ขึ้น blue team จะขึ้นคันนั้น เราจะเอายานพาหนะเราไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนรถพยาบาลอาจจะไม่ได้เอาไปนะคันหลังอะไอเดฟอะ ambulance ใช่ ambulance อาจจะไม่ได้เอาไปนะ ก็น่าจะเน้นคันหน้าๆนะครับ มา เดี๋ยวคุณสตาร์แบ่งแล้วว่าใครเป็นคนขับ ใครเป็นคนนั่งคนปืนนะสำหรับ red ใช้ไมค์ขาวสื่อสารกันนะ
ใครขับรถแล้วไม่ desync ไหม
blue team ตามผมมานี่ครับทั้ง blue เลย
ใครขับเราไม่ desync
red team พร้อมหรือยัง blue team พร้อมแล้วนะเปลี่ยน
Red team พร้อมแล้วครับ
โอเค ตอนนี้ทุกคนมี GPS อยู่ใช่ไหมเปลี่ยน
มีครับมี
มีน่าจะมีกันทุกคนครับ
คู่หนึ่งนะ ผม
ไม่มีไม่มีผมไม่มี
ไม่เป็นไร คุณโลกิไม่มีเดี๋ยวขับตามขบวนไป โอ้โห เราอยู่ตรงขอบวงแดง ปุ๊บปะเนี่ย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม
ตอนนี้รถใครห้าม
ขออนุญาตวาดแผน
ข้างหน้า
ในการเดินขบวนครั้งนี้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยว
ถ้าคันไหนไม่พังมันจะเป็นการดีที่สุด
ทีมจะหลงนะฮะโอเค ทุกคนนะครับ พยายามดูในแผนที่นะ ผมได้วาดแผนที่ไว้ให้แล้วนะ ภารกิจจุด LC จุดลงจอดรถทั้งหมดนะครับ จะจอดตรงนั้น แล้วเราจะเดินเท้าเข้าไปนะฮะ
สับแล้วเปลี่ยน
ครับผม
สับ
ส่วนทีม red นะครับ ให้ตรวจสอบบ้านบริเวณที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ
โอเคครับให้คอนวอยออกรถเลยไหมครับผม
น่าจะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม mission ได้เลยนะครับ
โอเค
สั่งเริ่มแล้วสั่งเริ่มแล้ว
ทุกคันสตาร์ทเครื่องครับผมอาริออนออกรถได้เลย
ไปครับเดินทาง
โอเครับทราบ
ทิ้งไปแล้วหนึ่งคน
ซอมบี้กำลังถมเข้ามาจากข้างหน้า
รถปืนกลคันหลังสุดฮะ ไปประกบด้านหน้าเลย เปลี่ยน
โอเคเอดะหมอไปเลยจ้า
สงสัย blue team เรารออยู่บนรถก่อนแล้วกัน
ระวังยิงโดนยิงกันเองนะ
ซัดเลยซัดเลย
เอดาถอยเอดาถอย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 หลังถอยหลัง
blue team ค่อยๆขับรถถอย blue team คันหลังถอยถอย
เดี๋ยวคันแรกล่อไว้คันหลังรถบรรทุกถอยกันครับผม
ค่อยๆถอยฮะให้ red team เคลียร์ก่อนนะ โอ้โหเหมือนรถล่อซอมบี้เลยอะหนึ่งคันเฮ้ยแต้ม
หมดแล้วเหรอ
ตรงรถบัสไหม
รถคันแรกอยู่
เดี๋ยวเต็มตัวหาที่จอดแล้ว
ตอนนี้เหมือนซอมบี้เริ่มโถมออกมานะ blue team เตรียมลง ยิง support
Blue team ลงเลยครับลงเลย
red team อยู่บนรถเอาไว้แล้วกันนะยิง support ไปก่อน
รถบัสนะ จอดรถบัสเลย
ลอกนี่ก่อน
บัสซ้ายมือรถบัส
GL ได้ไหมอะ เป็นกลุ่มๆอ่ะ GL ลง
หัวไม่มีว่ะ
ระวังข้างด้วย คุณสตาร์มาหาคุณสตาร์คุณสตาร์ ขึ้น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 
ไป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 
ยิงเคลียร์
ข้างหน้าหมอบด้วย ข้างหน้าก้มด้วยครับ
โห ซอมบี้เยอะว่ะ ยิงไงตายวะเนี่ย
กระสุนยังหมดแล้วกระสุนยังหมดแล้ว แม็กที่สองมันมีน้อยจังวะ
รถบรรทุกอะรถบรรทุกถอยถอยเร็ว
ระวังยิงโดนคนกันเอง
blue team ลงรถลงรถก่อน blue team
ซ้ายซ้าย
ยิงยิงยิงสกัดไว้
reload reload reload
โอ้ยมาถึงก็เดือดแล้ว
เข้ามาข้างรถระวังไปยืนข้างนอกทำไมเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวเพิ่มเสียงในเกมแล้ว
เกียงเลยอะเกียงเลยอะ
หายไป
ฮัมบี้มันมีพกมาแค่ร้อย
หลายแม็กแล้วอะ ไม่เป็นไรฮะเราพยายามไปหา supply กันในเมือง แจ้งเปลี่ยนภารกิจนะฮะ เปลี่ยนตำแหน่ง LC นะเป็นตำแหน่งปัจจุบันครับเป็น LC หลังจากนี้เราจะเดินเท้าเข้าไป
ลีออนรถข้างหน้าเป็นไงบ้าง
เคลียร์ซอมบี้รอบๆอยู่
เดี๋ยวน่าใช่
ขับไปรวมกับ
ไม่ปลอดภัยซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะ
ไปรวมกับทีมฮอกเลย คันข้างหน้าสุดอะ
แฟนต้ากับคนที่ขับคันหลังอ่ะ กระเถิบมาจอดด้านหน้าหน่อยครับ มาจอดตรง red team หน่อยครับผม
รับทราบครับ
อาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะ เปลี่ยนการเข้าโจมตีใหม่ โอ้โห
มีใครบาดเจ็บไหม
โอ้ฟ้าร้องดังตกใจ ว่าผีหลอก
ยังไม่มี
เราย้ายตำแหน่ง LC แล้วใหม่แล้ว เป็นตำแหน่งนี้ มาไว้ก่อน
ไปตาเครื่องรถไว้ระวังน้ำมันหมดนะ
เฮ้ย ซอมบี้ด้านล่างเหรอ ซอมบี้ออกมาแล้วระวังด้วย
เมืองมาอีกแล้ว
สตาร์
ทำไมโดนยิงหลายนัดไม่ตายเนี่ย
โอเคครับเยี่ยมเยี่ยม blue team มาตั้งแนวแล้ว blue team
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ปุ่ม
ครับแนวหน้า
คือตา ไอ้สล็อตมันเด้งไปเด้งมา
โอเคตาย อุ้ย รถระเบิดเหรอ อันไหนเนี่ย
ระเบิด
เช็คหน่อยเช็คหน่อยมีเพื่อนดาวไหม
มีการระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิดระวังนะ โอ้ยบาดเจ็บบาดเจ็บ
บาน100%อยู่ฮะ
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหม
โดนแรงระเบิด
ขาช้ำอะขาช้ำป่ะ
นี่ข้างหน้า
เลดยิง
ข้างหน้า
ไม่เป็นไรครับ
เลดยิงซอมบี้ไป
Demon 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 มา ตายแล้ว ตายกระโดดไม่ได้ด้วย
ทีรถมันเหมือนเขาเนี่ยเป็นอีกแล้วเหมือนเขาเสก civilian มานั่งรถอยู่ในรถอ่ะสลับไปสลับมาอยู่
red team ฮะมีใครบาดเจ็บหนักบ้าง
ผมยังโอเคอยู่ครับผม เจ็บนิดหน่อยโอเคอยู่
โอ้โหซอมบี้มันมาเยอะด้วย โหลด
Reload reload
ล่วง
พี่เข้าหลังครับซอมบี้เข้าหลัง
ผมทราบครับ
รอ
ไม่ต้องยิงเยอะนะมันมีไม่กี่ตัว red team พร้อมไหมมีใครเจ็บหนักอีกไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวเรานำหน้าเข้าเมืองเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
IVD รักษาแล้วมีใครเจ็บอีกไหม
เฮ้ยผมใช้ Personal Aid Kit ได้แล้ว โอเค
โอเค
ตัวนี้เพซานะฮะรอ red team red team ถ้า red team พร้อม
LED คุณก๊อตกับอีบา
วาง demon มา demon มา ใช่ไหมเนี่ย ยิงยากอ่ะ โอเคโดนหัว
โอเค red team เคลื่อนไปข้างหน้าเลย
ตอนนี้เราเข้าสู่เมืองแล้วฮะเดี๋ยวให้ red team รายงานสถานการณ์ด้านหน้าต่อครับ
ปะทะซอมบี้ป่าปลายครับผม กำลังเข้าเช็คตามเมืองครับ
ไปก่อนโลกิอีกสักพักหนึ่งอ่ะค่อยแพ็คได้ demon มาว่ะ เฮ้ย ดาวหนึ่งแน่นอน ถ้า demon เนี่ย มันจะมีผู้เสียสละ ถูกปะวะ ดำแขนแล้วดำแขนแล้วรักษาแขนซ้าย โอเครักษาแขนซ้ายอยู่ แขนซ้ายเรียบร้อยเหลือเดี๋ยวผมทำขาขวาไอ้ขาซ้ายเองขาซ้าย เฮ้ยผีมา
ซอมบี้ข้างหน้าซอมบี้ข้างหน้า
อย่าขยับอย่าขยับ
พันช้าจังวะ เอ้ยผีกระซิบมา โอเคโอเคตอนนี้พันรอบตัวแล้วเหลือหมอเย็บแผลเย็บปิดแผลหน่อย เฮ้ย
ซ้ายไหนอะซ้ายไหนอะ
อีบากับกันดั้ม เคลียร์ไอเช็คบ้านซ้ายมือให้หน่อย blue team ดูตรงถนนฝากดูตรงถนนให้หน่อย
สับสับสับ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอเค ไป ผีหลอกแล้วว่ะ
มีวับตรงบ้านเหลืองนะ
สตาร์ระวังนะสตาร์ตรงสตาร์มี
เหมือนเห็นเป็นรอยแยกมิติครับผมเมื่อกี้
นั่นแหละนั่นแหละระวังด้วยฮะอย่าเข้าใกล้รอยแยกนั้นนะ
นั่นนี่ก็มีนั่นนี่ก็มี หน้านี่ก็มี ตรงม้าผมมา mark เดี๋ยวตรงรถน่ะ
โอ้ย
โอเครับทราบ
โอเคงั้นเราเดินถนนฝ่าแนวตรงไปเลยฮะ ถ้าสำรวจบ้านหมดแล้ว
อีบาบ้านเคลียร์ไหม
เดี๋ยวผมดูอาการให้ก่อนสตาร์
เคลียร์ใช่ไหม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอเค
เคลียร์แล้วบ้านซ้ายเคลียร์ครับ
โอเคมา
กำลังจะเข้าบ้านเหลืองต่อนะ
โอเค เดี๋ยวหายเองฮะ
รถมาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง
เดมอนไหมเนี่ย ตาแดงเชียว
เร็วตรงนี้วิ่ง
โอ้ย เกือบแตก
Demon down แล้วผมเจ็บผมเจ็บ
เดี๋ยวกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
รับทราบรับทราบ
เฮ้ย
มาจากทิศขวาตัวนึงครับ
หักอีกแล้ว ขา หัก
ก็ยิงหัวมันยิง ที่หัวยิงที่หัวยิงที่หัวง่ายสุด ไม่เปลืองกระสุนด้วยพยายามเล็งให้เข้าหัวมัน
มาครับ blue team ดันมาฮะ blue team มาที่รถเมล์
โอเคครับคุณสตาร์เรียบร้อย
โอเคแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ว่าเหมือนจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละซ้ายหรือขวา
ใช่ใช่
ไม่เห็นตัว
blue team มา cover สามแยกครับ
มาแล้วมาแล้ว
สามแยก
เล็ก
เพียบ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 
เฮ้ย แต่วะ โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอเคโอเค
ในบ้านเพียบในบ้านเพียบ
มาจากบ้านมาจากบ้าน
โอ้ยโดนยิงโอ้โดนยิงโอ้โดนตบโอ้โดนตบ โอ้โอ้โอ้ เจ็บเจ็บ หายาก่อน
ใครเจ็บไหมมีใครเจ็บไหมเรดทีม
ผมบูทีมเจ็บครับ
บู มีคนเจ็บไหม
โอ้ยหลังเข้าปะเนี่ย โอ้ยเลือดเลือดโอ้ยหน้ามืด
ต้องเคลียร์
มีเลือดไหมอะ
จะติดเชื้อไหมเนี่ย
ลองเคลียร์บ้านไหม
ชลัด
ใครต้องให้เลือดใครต้องให้เลือด
เฮ้ย ผ่านแล้วเอาละ ไฟฟ้า
อีกทีเลย ดูให้หน่อยอะมาต่อ
หลังมาหลัง
แขนหักแขนหัก
มีตัวมาข้างหลัง
เออ
ผมกับอีบา
มันมีเสียง
ฟ้า
ในบ้าน
สตาร์ทครับ
รั่วฟ้ารั่ว
เครื่องหมายตกใจ
ตาย เอาไว้พันแขนเลยคอน โอเค
ทีลีออน
เดี๋ยวหายไปเองฮะ โอ้ยเราก็ช้ำทั้งตัวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวรอเลือดเขาแป๊บนึง
แพ็กไม่ได้ ไม่รู้ลง
มันต้องรอมันต้องรอเลือดเข้าไป
สควอตถูกเปล่า
ฟ้าผ่า
ก่อนครับ เลือดถึงคงที่ถึงจะแพ็คได้
ไม่หนู
เลทีมฮะ
หนูแพ็กคนอื่นไม่ได้
ค้นอาคารถึงไหนแล้วเปลี่ยน
แพ็กคนอื่นไม่ได้เลย
ยาหมด
พบ
ไม่น่าจะ
หรือเปล่า
กล่อง supply 2กล่องครับผม
ยังไม่ได้ลงไม่ได้
มาร์คชิปทีให้ด้วยเปลี่ยน
หนูแพ็กคนอื่นไม่ได้อะ
โอเครับทราบทุกคนนะฮะเข้าไปประจำในอาคาร
กำลังนำกล่องไปครับ
เพราะว่าลงแพ็กสควอตไง
กล่องยาหรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่กล่องยากล่องยา
เป็นกล่อง equipment ครับ เลขที่เอาไปวางไว้กลางถนนก่อน
มีเขา stream อยู่นะครับอย่าหยาบครับผม
นะฮะ คุณแม่นะแบกมาเลยแบกมาเลย
ไหนไหนไหน
อย่างโคตรหลอน เหมือนใจดีสู้สู้ผีอ่ะ
หมอเอดาตื่นหรือยัง แล้วมันขึ้นไปยังไงกันเนี่ย
จาก red team ครับ เอด้าเสียชีวิตแล้วครับ
เสียชีวิตหนึ่งเหรอ ไม่ล่ะ
เสียชีวิตเป็นหนึ่งครับ
คุณเย็น
คุณลิกิครับทีมนี้ไป
ครับ
เสริมเลสเนี่ยให้กลับไปไหมครับ
อยู่กับเลสก่อนฮะช่วยรักษาเลสก่อน
รับทราบครับผม
ไม่ทราบว่าเลสเจอ supply เพิ่มเติมไหมฮะที่นี่จะมี กล่อง supply หนึ่งกล่องฮะ อีกสองสิ
ขี่เลยครับ
สอดแนมหน่วยสอดแนมแจ้งว่าลงนานะลงนา
วางข้างหน้าผีกวางข้างหน้า
หายไปแล้ว
มาแล้ววะ เดี๋ยวเราจะ drop กล่องไว้ตรงนี้ อัดเลย
เนสซอมบี้ตัวหนึ่งไปทางหาคุณอ่ะ
กูคุ้มกันพื้นที่นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ต้องส่งคนไปเลสคนหนึ่งอะ เดี๋ยวจะให้ย้ายหนึ่งคนไปเลสนะฮะ โลกิไปเลสแล้วกันนะครับโลกิ
แจ้ง
บูมีใครบาดเจ็บอยู่ไหม
ป่า
เอด้ามาบูทีมเลยฮะ
ไหวไหมตอนนี้อยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยระเบิดมาจากไหน
ระเบิดลงระเบิดลงจากไหนวะ
ระวังระวังหาที่กำบัง
ใครปาระเบิด
ไม่เปล่าวะเนี่ย
ต้องอยู่เลนไม่ใช่เหรอตอนแรกอะต้องลงบูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ย้ายมาบูก่อน
มีเพื่อนเจ็บ
ใช่ครับย้ายมาบูก่อน
จาก red team ครับในโรงนาเหมือนเจอสองกล่อง
ไหนใครเจ็บบ้าง โอเครับทราบ
Reload reload
สารหมดแล้ว บูตั้งแนวยิงบู
Reload reload reload
เป็นหมอนี่ดีจริงๆนะรักษาไวมากเลยอะ เช็คเลือด
แจ้งวิธีครับเจอสอง
Demon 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 บูยิงบูยิง โอ้โหโห reload
เลสกำลังเก็บกล่องไหมฮะ
ป่ายแล้วมันจ้องเราแล้ว เราต้องมีผู้เสียสละหนึ่งคน ดาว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  บูหยุดยิงก่อนบู
เคลียร์ อีบาแพ็คเลยเดี๋ยวผมคุ้มกันให้แพ็คเลย
โอ้ยช้ำทั้งตัว
ผมเป็นหมอนี่หว่าแล้ว เอาเลยมันรักษาคุณด้วย
โอ้ ช้ำทั้งตัว
ผมว่าแขนขวาคุณหักก่อน
ใช่ใช่ผมดามแล้ว หนักหนักหนักมากเลย
มี epinephrine ไหมครับขอ epinephrine หน่อย epinephrine หมด
อันก่อน
เฮ้ยคุ้มกันผมหน่อย
เสียงหมอมาไปวะ
ข้างหลังผม
วันนี้น่าจะรอดแล้วฮะเช็คเพาก่อน เช็คเลือด โอเค62นี่เสียงรถหมอมาเหรอ
รถสมบัติอะ
ลองดูในกล่องฮะในกล่องมีไหม
epinephrine ไหม
นี่เอาที่ผมก็ได้มา
ผมมีคุณก๊อตผมมีแต่ว่าผมอยู่ไกลอ่ะอยู่โรงงาน
สีเหลือง เอ้าไม่ได้เอามามีแต่มอร์ฟีน
เลยเอาใกล้ๆก่อน
ผมมีแต่มอร์ฟีนแล้วโมโนโนเกิดลบเลยเฮ้ยเสียงรถแล้วรถอยู่ไหนวะ
ไม่มียากระตุ้นหัวใจ
รถเอด้า
ผมมี
รถผีพยาบาลเหรอวะ อ๋อตอนนี้เราใช้ยาค่อนข้างเยอะนะฮะ หมดไปหลายแล้วฮะเดี๋ยวพยายามหยิบยาก่อน ตอนนี้ในเกมนะกี่โมงเดี๋ยวดูก่อน6 โมงฮะ6:10อ๋อรถหมอ ตาดาวเหรอ ตาดาวเหรอ
ใช่ใช่ตาดาวอยู่พี่
มีหมอไว้ตรงนั้นอ่ะ
ปีนไม่ได้แบกลงมา
สตาร์พื้นแล้ว
Blue team ซอมบี้เต็มเลยนะตั้งแนวยิงไว้ก่อน
Red team แจ้งครับหนึ่งกล่องในโรงงานดึงไม่ได้ครับหนักเกินไปครับ
ติดกล่องอะไรอ่ะ
กล่องนั้นหนักเกินไปใช่ไหม
กระสุนกระสุนกระสุน
ใช่ครับผมยกไม่ได้แล้วก็ลากไม่ได้ครับ โลกี้ถอย
เอาขับรถมาโหลดได้ไหม
เอากระสุน
ขับรถมาโหลดได้ไหม
ไปเอากระสุนเท่าที่จำเป็นออกมา
ประตูเลย
น่าเคลียร์
Blue team มาโหลดกระสุนเพิ่ม
ใส่กระเป๋าครับแล้วก็จะยกของน่าจะได้นะ
โหลดครับเต็มตัวแล้ว
กระสุนอยู่ตรงไหน
ขออนุญาตเปิดกล่องดูครับ
6 แม็ก
ยิงโดนหรือเปล่าเมื่อกี้นะโดนไหม
ไม่นะ
โห